นี่ เปลี่ยนยางไม่ต้องไปถึงร้านแล้วครับเดี๋ยวนี้ โทรเรียกบริษัทนี่เลยนี่เบอร์โทรเขานี่ฮะ กดเข้าไปใน Facebook ได้ บริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ฟรี เราไม่ต้องเดินทางนะฮะอุปกรณ์ครบเลยนะมาครบเลย นี่กดเข้าไปเลย นะฮะนี่ชื่อบริษัท ยาง ที่เราสั่งมาเป็นยางยี่ห้อนี้นี่ ขอบจะบางเป็นยางรันแฟตนะรันแฟต นี่รันแฟต รันแฟตรันแฟต ปี ปึ๊บก็จะไปเขียนไว้เลย ตรงไหนเอ่ยปีเวลาดูปีดูนะตรงรุ่นนี้
นี่ครับ
นี่ ปีใหม่เลย2023เนี่ยซื้อยางต้องซื้อยางปีใหม่ๆอย่าถามราคานะ เห็นราคาจะเป็นลม ซื้อมอไซค์ได้คันหนึ่ง <laughs> ยางเปลี่ยนยางทีซื้อมอไซค์ได้คัน อะไรซื้อเว็บราคาเว็บเลยนะ <laughs> ราคาเวียวเว็บ 60,000 กว่า ยาง ซื้อเว็บ125ได้คันหนึ่งเลย เดี๋ยวจะเดินทางจังหวัดต้องนั่น